แทโอ C6 ใส่อุปกรณ์แบบไหนถึงจะแรง ในสาย พี วี อี จะเป็นความเสียหาย critical เพิ่มพลังโจมตีทั้งหมด หรือควรที่ต้องมีอัตราโจมตีจุดอ่อนด้วย สวัสดีครับผม MRSilver ในเกม Seven Knights Re:Birth
สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมแล้วไม่มีเวลาในการปล่อยบอทวันนี้ขอเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่จะสามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้น UgPhone จะเป็นแอปพลิเคชันบนระบบคลาวด์เหมือนเรามีมือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถเล่นได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าเราจะปิดมือถือปิดคอมปิดเน็ตไปแล้วก็ตาม ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ ซึ่งมันก็จะเหมาะมากๆเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้ กลัวแบตเสื่อม และไม่อยากเปิดทิ้งไว้กลัวเปลืองค่าเน็ต UgPhone ก็จะสามารถช่วยตรงนี้ได้มากๆเลย ราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ สิบ บาทเท่านั้น ตัวแพ็กเกจแนะนำผมแนะนำเป็น เอ็ม วี ไอ พี แต่สเปคก็จะสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบเกือบสามเท่า เอ็ม วี ไอ พี จะแพงกว่านิดหน่อยแต่ใช้ได้ดีกว่า ใครสนใจสามารถดาวน์โหลด UgPhone ได้ที่ลิงก์ด้านล่างคลิปเลยนะครับ
สำหรับแทโอเขาเป็น ดี พี เอส แบบหมู่สายกายภาพ การที่ตัวละคร C ศูนย์ กับ C หก จะมีความแตกต่างกันแบบมากๆนะครับ เพราะตัวละครถ้าไม่ถึง C หก ก็จะไม่ได้ผลของ skill ที่จะปรับใช้อัตรา critical เพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นอันนั้นเราอาจจะต้องหาคิให้กับตัวละครเยอะหน่อย แต่ถ้าเป็นแทโอ C หก อัตรา critical ของตัวละครไม่ต้องมีในอุปกรณ์ก็ได้ เราสามารถไปดันค่า status อื่นได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพลังโจมตีกายภาพ ความเสียหาย critical และอัตราโจมตีจุดอ่อน โดยพื้นฐานความแรงของตัวละครก็จะขึ้นอยู่กับการอัปเกรดเลเวล skill และค่า status พื้นฐานนะครับ ก็ควรที่ต้องมีทั้งหมดทุกๆอย่าง แต่อย่างไหนบ้างล่ะที่จะให้ความแรงมาก อันนี้เดี๋ยวมาลองดูพลังโจมตีกายภาพนะครับ สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ความเสียหาย critical สองร้อยห้าสิบสอง และอัตราโจมตีจุดอ่อน สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ผมใส่แหวนตรงนี้ไปด้วยนะครับ จะเพิ่มอีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเราลองดูความแรงแบบไม่ติดจุดอ่อนกันก่อน สังเกตที่ตัวเลขสีส้มนะครับ จะอยู่ที่ เก้าพันเจ็ดร้อย อาจจะดูยากนิดนึงนะครับ เพราะว่าตัวเลขมันไว ปาดล่าง ป้าบเข้าไปนะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน ด้วยกัน อันนี้สำหรับค่า status ณ ปัจจุบันนะครับ พลังโจมตี สามพันแปดร้อย เดี๋ยวลองดูอีกทีนึงนะครับ ปาด ฟึบเข้าไปครับ หนึ่งหมื่นเก้าพัน แต่ถ้าติดอัตราจุดอ่อนก็จะแรงมากขึ้น คราวนี้เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนจากความเสียหาย critical นะครับ ใส่เป็นเพิ่มพลังโจมตี อ่ะ ผมก็จะใส่ไป พลังโจมตีตอนนี้ก็จะอยู่ที่ สี่พันสามร้อยหกสิบห้า แต่ความเสียหาย critical จะอยู่แค่ สองร้อยยี่สิบสอง หายไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน อัตราโจมตีจุดอ่อนเนี่ยเท่าเดิม เซตที่ใส่เลยก็คือปริมาณความเสียหายที่สร้างเพิ่มมากขึ้นนะครับ มาดูความแรงของ skill นะครับ skill สอง แทโอ เก้าพันสี่ร้อย นะครับ ติดจุดอ่อนจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน แล้วก็ดู skill ด้านล่างนะครับ skill ที่หนึ่ง ปาดเข้าไปจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน ติดจุดอ่อนจะอยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน ดูอีกครั้งนะครับ พลังโจมตี สี่พันสามร้อย เลยนะ แล้วก็อัตรา critical หายไป แต่ดูความแรงนะครับ จากที่ดูเนี่ย ความแรงของสายนี้น้อยมากกว่าความเสียหาย critical ต่อให้พลังโจมตีสูงกว่าก็ตามถึง ห้าร้อย นะครับ ความเสียหาย critical ต่างกัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ พลังโจมตีกายภาพต่างกัน ห้าร้อย แต่ความแรงของพลังโจมตีกายภาพน้อยมากกว่าความเสียหาย critical ทั้งๆที่พลังโจมตีสูงกว่าอย่างเห็นได้ชัด แต่ถ้าติดอัตราจุดอ่อนปุ๊บเห็นไหมครับ ความแรงก็จะกระโดดเพิ่มมากขึ้น สูงมากขึ้นถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ข้อดีของการที่พลังโจมตีสูง ในกรณีที่ตัวละครไม่ติดคีแน่นอนครับ ความแรงของการโจมตีพื้นฐานก็ยังสูงอยู่หรือพวก skill พวกนี้ต่อให้ไม่ติดคีก็ยังมีความแรงอยู่ เพื่อในกรณีที่เราไปตีติดบล็อกก็ยังสร้างความเสียหายได้ ต่อให้ skill ปรับอัตราใช้ critical หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ตามนะครับ แต่ถ้าเป็นความแรงสุดทางเราเน้นไปสาย พี วี อี อยู่แล้ว อันนี้ก็ควรที่ต้องหาความเสียหาย critical เพราะจะมีความแรงเพิ่มมากขึ้น ยิ่งถ้าเป็นความเสียหายมีออฟล่างแล้วเปอร์เซ็นต์สูงๆหน่อยนะ ลงสักห้าครั้งบอกเลยว่าโคตรเถื่อนนะครับ หรือไม่งั้นถ้าเป็นไปได้ก็จะเป็นความเสียหาย critical ออฟล่าง มีความเสียหาย critical และอัตราโจมตีจุดอ่อน อันนั้นก็จะเป็นตัวช่วยสำคัญแบบมากๆ แต่ถ้าเอาไปใส่อัตราโจมตีจุดอ่อน พยายามดันให้ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยอ่ะ ผมว่าอาจจะเป็นเรื่องยากหน่อย เพราะเราต้องแลกมากับความเสียหายที่หายไปค่อนข้างเยอะจากพลังโจมตี หรือความเสียหาย critical นะครับ ฉะนั้นอาจจะใส่อุปกรณ์ที่มีอัตราโจมตีจุดอ่อนสักชิ้นหนึ่ง แล้วหาออฟที่มีอัตราโจมตีจุดอ่อนทุกชิ้นให้ สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะถ้าออฟล่าง สิบเปอร์เซ็นต์ หมดทุกชิ้นนะครับ สี่ชิ้นก็จะเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ บวกกับอัตราโจมตีจุดอ่อนอีก ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ จากออฟอาวุธก็จะได้ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้ว แล้วไปใส่แหวน ถ้าเป็นแหวนหกดาว จะได้เพิ่มขึ้นอีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน แต่ในกรณีที่เราไปใส่อัตราโจมตีจุดอ่อน สองชิ้นเลย ถึงแม้ว่าจะติดอัตราโจมตีจุดอ่อนแบบสูงมากขึ้น แต่ความแรงหายไปเยอะนะครับ เดี๋ยวลองให้ดู ผมเอาพลังโจมตีออก แต่ใส่เป็นอัตราโจมตีจุดอ่อนนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ บวกแหวนไปอีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็น แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน แต่พลังโจมตีตอนนี้อยู่ที่ สามพันเก้าร้อยสี่สิบห้า นะครับ ความเสียหาย critical อยู่ที่ สองร้อยสิบหก ด้วยกัน ก็เดี๋ยวมาลองดูนะครับ อันนี้อัตราจุดอ่อน แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ หนึ่งหมื่น กับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน แต่ถ้าเราใส่คีไปหรือพลังโจมตีจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน หายไปหลักพันเหมือนกันนะ แต่แค่จะติดจุดอ่อนได้ชัวร์มากยิ่งขึ้นนะครับ ติดบ่อยติดง่าย จบไวเหมือนกัน เราอยากจะให้ติดทั้งจุดอ่อนด้วย และมีความแรงด้วย อย่างนั้นก็ได้ แต่ต้องทำค่า status ของอุปกรณ์ให้สูง แต่ถ้าจะติดจุดอ่อนแบบชัวร์ๆแต่ลดปริมาณความแรงที่เราสร้างอันนี้ก็ได้เหมือนกัน มาเดี๋ยวลองดูรอบนี้นะครับ ผมเพิ่มพลังโจมตีไปเล็กน้อย สามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ แต่ลดความเสียหาย critical เหลือแค่ สองร้อยสี่เปอร์เซ็นต์ อัตราโจมตีจุดอ่อนพื้นฐาน แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ แต่มีแหวนตรงนี้อีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็น เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ ลองดูกันว่าความแรงของจุดอ่อนจะลดลงไปเท่าไหร่ แล้วปิดศัตรูได้ไหม จะเหลือแค่ หนึ่งหมื่นห้าร้อย นะครับ หายไปอีก ห้าร้อย เนาะ ความแรงจากความเสียหาย critical เนี่ยมีผลเยอะนะครับ ส่วนถ้าปาดดอกนี้จะอยู่แค่ สองหมื่นหนึ่งพัน ลองดูอีกทีหนึ่ง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็ติดเอาเรื่องนะครับ แล้วก็มีไม่ติดด้วย แต่รอบนี้ติดอยู่ แล้วก็ดูปาดรอบนี้ครับ ปาบเข้าไป สองหมื่นหนึ่งพัน กับ สองหมื่น โดยประมาณ เดี๋ยวลองปาด arena ให้ดูด้วยอัตราจุดอ่อน แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ มีแหวนอีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ ว่าปาดเข้าไหม จะได้ปาดหรือเปล่า skill ไปก่อนครับ ติดหลับฝั่งตรงข้าม แล้วคราวนี้ได้ปาดทริงของเขานะ ไม่ใช่ของเรา <laughs> ของเราแล้วครับ รอบนี้ ปาบเข้าไป ติดจุดอ่อน โอ้ เอาเรื่องนะครับ แต่เขานี่มีโล่พลึบเลย ปาดมาแล้วยังไงสิ แล้วก็ได้ปาดอีกทีหนึ่ง ตืบเข้าไปครับ จุดอ่อน จุดอ่อน อือหือ skill มา เอาไปอีก แล้วก็ฉีดไปอีกทีหนึ่ง เรียบร้อยครับ ประมาณนี้ ฉะนั้นอันนี้ก็จะขึ้นอยู่กับอุปกรณ์ของเราเป็นหลักเลย ว่าเรามีประมาณไหน อยากได้ความแรง พลังโจมตีพื้นฐาน สามพันแปดร้อย นี้ผมว่าก็เหลือแล้วนะครับ แต่ต้องไปเน้นเลยก็คือความเสียหาย critical กับอัตราโจมตีจุดอ่อน สองค่านี้จะเป็นค่าที่สำคัญแบบมากๆ เราจะใส่แบบอัตราโจมตีจุดอ่อน สอง อัน หรือจะเป็นความเสียหาย critical หนึ่ง ก็ได้ แต่ความเสียหาย critical ต้องมีอัตราโจมตีจุดอ่อนเพื่อเพิ่มเปอร์เซ็นต์ด้วยจะช่วยได้นะครับ เพราะถ้าติด สอง อันก็จะเป็น สองหมื่นสี่พัน สองหมื่นห้าพัน แรงกว่าอัตราโจมตีจุดอ่อนแล้วความเสียหาย critical หลายพันอยู่เหมือนกัน แต่ติดชัวร์มากขึ้น ลองไปตัดสินใจดูแล้วกันนะครับ อันนี้มาใส่ให้ดูสำหรับสาย พี วี อี หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆกันสักเล็กน้อย เจอกันใหม่ part หน้า ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามาชมไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย ไปแล้วครับ ของดี